สวัสดีครับผมสำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้ออีกแล้วกับคนขี้ดื้อเนาะ ตอนนี้คนขี้ดื้อก็ได้มาเล่นหรือว่ามาเที่ยวอยู่ที่ สถานที่ตากอากาศบางปูเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งสิสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวคนขี้ดื้อสิพาเข้าไปเบิ่งเลย ว่าสิมีนกบ่สิเห็นนกบ่คือจั่งหมู่คู่เพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ได้ย่างเข้ามา
อะไรลูก
ข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิมี ร้านค้าร้านขายเพิ่นอยู่สองฟากทางเนาะส่วน จุดที่สิไปเบิ่งนกหรือว่าไปชมนกก็ต้องไปขึ้นสะพานข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ ก็มากับพระพี่เลี้ยงคือเก่า <laughs> โอ้สู้ตายพระพี่เลี้ยงมามื้อนี้เดี๋ยวพี่น้องเขาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่านกสิขึ้นมาหลายบ่เนาะมื้อนี้เนาะสิได้ เห็น ดังอันคิดไว้บ่พี่น้อง พู้นก็ต้องย่างขึ้นไปพู้นอีกเว้ยพู้น โอ้ เพิ่นมาเล่นหลายเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ๆน้องๆเพิ่นมาเล่นหลาย โอ้ อิหยังนี่ น้ำทะเลเลยตัวนี้ เป็นสะพานที่ติดน้ำทะเลเลยเด้อนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำทะเลสีขุ่นมานี่ ไปพี่น้องไปหา เบิ่งนกนำกันไปชมนกนำกันนกสิขึ้นมาอยู่บ่ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่6 โมงแลงแล้วพี่น้อง6 โมงเย็น ก็ถือว่ายังแจ้งสว่าง ยังแบบว่าบ่มีต้นไม้บังนะทางนี้ ก็เลยยังแจ้งสว่างคักอีหลีพี่น้องเอ้ย รอลุ้นเด้อนี่พี่น้องเอ้ยรอลุ้นว่านกสิขึ้นมา บ่น้อมื้อนี้น้อ คือจั่งยังบ่เห็นหยังอยู่เนาะ ยายนุ่นว่าใดสิมีวี่แววสิมีลุ้นอยู่บ่มื้อนี้
ค่ะเบิ่ง
<laughs> โอ้
ต้องมี
ย
ความหวัง มาไกลซะขนาดนี้
ครั้งทำอิฐเด้อนี่พี่น้องเอ้ยที่ได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้แล้วก็เป็นน้ำทะเลเลยตัวนี้
ทะเล
โอ้ โอ้นี่บ่น้ำทะเล พี่น้องนี่บ่น้ำทะเลนะ ป๊าโธ่ เพิ่งเคย เห็นครั้งแรกแล้วก็เพิ่ง เคยมาสัมผัสได้นี่พี่น้อง นี่บ่มันเอิ้นว่าน้ำทะเล มันคือสีขุ่นแท้วะ อ๋อ โอ้โฮเย็นซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย เออ นี่บ่น้ำทะเล เพิ่งเคยเห็นเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ โอ้ลมเย็นคักอีหลี พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอ๋อ เหมาะแก่การมาย่างเล่นเดินเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลแถวนี้ก็ มาแวะเล่นได้เนาะ เพิ่นก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่นก็ มาย่างเล่นหลายอยู่เด้นี่ ลมวอยวอยลมแรงคักอีหลี อ้าโธ่ เด้พี่น้องเด้เดี๋ยวสิได้พาพี่พาน้องไปเบิ่งนกก่อนเห็นนกแล้ว ในขณะนี้ <laughs> นกแล้ว อันนี้พี่น้องนก มาเบิ่งไกลๆก่อน นี่คือ รูปภาพที่เพิ่นถ่ายไว้ให้เบิ่งเนาะ นี่แหละที่มีนกแน่มีปูแน่ แต่ว่าตัวจริงแล้วมื้อนี้บ่เห็นเด้อพี่น้อง คนขี้ดื้อบ่เห็นนกขึ้นมาเลยมื้อนี้หรือว่าอาจจะเป็นนำ สภาพอากาศหรือเปล่าพี่น้องบ่เห็นนกขึ้นมาจักตัวเลย มื้อนี้ลมแฮงๆ น้ำทะเลขึ้นพร้อมบ่นี่เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด ก็เลย บ่เห็นนกขึ้นมาจักตัวเลย อาจจะเป็นน้ำขึ้นเนาะ ลมแฮงพร้อม นกก็เลย บ่ขึ้นมานะสู่อากาศบ่ได้ ก็เลยเห็นแต่ อันนี้แหละ เห็นแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาย่างเล่น บ่เห็นสรุปแล้วบ่เห็นเด้อนกพี่น้องเด้อมื้อนี้ผิดพลาดผิดหวังแล้วเดินทางมาไกลมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างจุดชมวิวแหละพี่น้อง บ่เห็นนกกะชมวิวเอาเนาะนี่วิวทะเล ทะเลเมืองไทย เมืองลาวบ่มีเด้อพี่น้องเด้อเมืองลาวบ่มีเด้อทะเล โอ้พี่น้องกว้างขวางอลังการ ตะการตาอีหลี เดี๋ยวสิพาย่างไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องอยู่ข้างในมีหยังเนาะ ใครเคยมาแน่ พี่น้องเคยมาอยู่บ่อยู่ข้างในอะ นู่น หอคอยบ่เพิ่นเอิ้นหยังน่ะสิมีหยังเนาะข้างในเป็นร้านอาหารหรือว่า เป็นอิหยังสักอย่างเดี๋ยว ไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง คนขี้ดื้อสิย่างไปจนฮอดข้างหน้าพุ่นล่ะ ว่าเพิ่น เฮ็ดหยังคือหยังหั้นนะ ตอนนี้ก็ชมวิวโดยรอบไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ่มีมื้อนี้นกบ่ขึ้นมาผิดพลาดแล้วพี่น้อง ผิดพลาดแล้ว มีแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่นมาย่างเล่นหลาย โอ้นสะพานนี่ก็ ยาวออกมาจาก ริมฝั่งก็ประมาณสัก เกือบๆ1 กิโลเนาะ ระดับความยาวของอันสะพานนี่ โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ 6 โมงแลง หรือว่า 6 โมงเย็น ก็ยังแจ้งอยู่เด้พี่น้อง แจ้งแบบ โอ้ ส่ำ 4-5 โมงหั้นนะ อ๋อ ลมแฮง ลมเย็นคัก ลมเย็นคัก ลมแฮงคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลืมเอานี่ออก พุ้นน่ะ เบิ่งทรงผมบ่าวขี้ดื้อ คือแหว่งๆ เลย ความว่าลมแฮง ลมเย็น เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้านำกันว่าคือหยังน้อนะ เห็นแต่พี่ๆ น้องๆ เพิ่นย่างออกมา เป็นร้านอาหารพี่น้องเอ้ย เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหาร ศาลาสุขใจ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ ศาลาสุขใจ มานี่ก็ถือว่าบ่มีความทุกข์ สุขกายสุขใจเลย ไผมานี่เนาะ ก็บ่มีความทุกข์หยังเกิดขึ้น ก็เห็นบ่พี่น้อง บ่กล้าย่างไปใกล้ปานใด ก็สิกลับมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ นี่ โอ้ ผิดพลาดแล้ว บ่าวขี้ดื้อมามื้อนี้ บ่เห็นนกดังที่ตั้งใจไว้เลยพี่น้อง มีแต่โตจำลอง หรือว่าเป็นรูปเป็นหยังให้เบิ่งหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน บ่เห็นตัวจริงก็เบิ่งตัวจำลองกันพี่น้อง นี่ <laughs> ก็สิ ตัวจริงก็น่าจะประมาณนี้เนาะ คิดว่านะ โอ้ พู้นตัวหนึ่งใหญ่อีหลีพี่น้องอยู่พู้น ตัวใหญ่อีหลีนกตัวน่ะ อ๋อ บ่ น้ำทะเลขึ้นก็เลยบ่เห็นบ่ คิดว่านะพี่น้อง น้ำทะเลขึ้นก็เลยบ่เห็นนกขึ้นมามื้อนี้ ลมแฮงแฮง อากาศแฮง อากาศเย็นมื้อนี้ อ๋อ เรือสินค้ามันลำใหญ่แท้พี่น้องอะนะ ผิดพลาด ผิดพลาดมื้อนี้ มื้อหน้าพี่น้อง โอกาสหน้าสิได้มาแก้มือใหม่ ต้องมาให้ได้พี่น้อง ต้องมาอีกให้ได้สักครั้งหนึ่ง เพื่อสิได้มาเบิ่งนก มาชมนกดังที่คนขี้ดื้อตั้งใจไว้พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าผิดพลาดแล้ว คลิปนี้ก็มานี่ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนขี้ดื้อเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม